หมอยกตัวอย่างนะครับเทคนิคการผ่าตัดดึงหน้าครับถ้าเกิดสมมติว่าเราดึงหน้าน้อยๆครับคือดึงหน้าในชั้นผิวๆเลยเช่นบางคนดึงเฉพาะผิวหนังอย่างเดียวข้อดีของมันคือมันบวมช้ำน้อยครับเพราะเราทำน้อยทำในชั้นตื้นแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะอยู่ได้ไม่นานครับแป๊บเดียวก็กลับมาหย่อนคล้อยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะไม่ธรรมชาติครับปัจจุบันครับการผ่าตัดดึงหน้าครับเราเลยผ่าตัดในชั้นลึกขึ้นครับหรือเรียกว่าชั้น SMAS นะครับข้อดีก็คือผลลัพธ์ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามครับต้องแลกกับระยะเวลาพักฟื้นที่นานขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีการดึงในชั้นกล้ามเนื้อดังนั้นชั้นกล้ามเนื้อก็จะบวมช้ำการที่บวมช้ำก็จะมากกว่าเทคนิคที่ทำผิวๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียครับการทำศัลยกรรมดึงหน้าครับส่วนมากครับช่วง 2-3 วันแรกครับเนื้อเยื่อก็จะมีการบวมช้ำบางทีกล้ามเนื้อที่เราดึงครับก็จะเห็นหน้าค่อนข้างจะบวมแล้วก็กว้างออกนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับหลังจากวันที่2วันที่3ครับก็จะค่อยๆยุบลงค่อยๆยุบลงโดยทั่วไปครับประมาณ1สัปดาห์ครับจะใช้ชีวิตค่อนข้างปกติแล้วครับจะกลับมาประมาณ 80-90% แล้วส่วน2สัปดาห์ครับโดยทั่วไปจะ 100% แต่ถ้าคนที่อยากจะออกงานเลยอย่างเช่นคนไข้หมอที่เล่าให้ฟังเคสแรกอันนั้นหมอคิดว่าต้องให้เวลาอย่างน้อย1เดือนนะครับแผลจะหายแทบจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วสามารถจะแต่งหน้าทำผมได้แล้วก็ค่อนข้างจะดูเป็นธรรมชาติแล้ว